ครับวันนี้มาแนะนำหลักสูตรการเรียนของสถาบัน เป็นคอร์สเสริมนะครับ สถาบันเราจัดการเรียนการสอน เป็นรูปแบบมีหลักสูตรการสอน ที่มาตรฐานนะครับ คือผู้เรียนจะได้เรียนตั้งแต่บทที่1นี่ครับบทที่1จนครบ 20 บทเรียน จากนั้นจะมีคอร์สเสริมซึ่งสอนแถมให้ ทุกอย่างจะมี การเช็ค การเรียนแล้วจบ คือจะมี นี่คือใบลงทะเบียนของสถาบัน เริ่มเรียนบทที่1ครับการทำกุญแจ อันนี้เป็นคอร์สเสริมใช้คอร์สเรียน 15,000 ใช้เวลาเรียน 5-7 วัน ครับ แล้วแต่ความสามารถในการเรียนรู้ของผู้เรียนแต่ละบทเรียนผู้เรียนจะต้องทำได้จริงเช่นว่าเนี่ยครับวงเล็บ1วงเล็บ2วงเล็บ3วงเล็บ4วงเล็บ5ทำทุกอย่าง ครับ เช่นว่าเอายกตัวอย่างการ เรียน Honda แบบ5ฟัน และ8ฟันใช้กล้องส่องดูระดับฟัน5ฟันสลับฟัน และทดสอบอ่านฟันได้ถูกต้องและแม่นยำทุกครั้งจำนวน3ครั้ง การอ่านฟันแม่กุญแจทดสอบ5ฟัน พออ่านเสร็จ ผ่านข้อ2อ่านฟันแม่ทดสอบแม่ทดสอบคือมีเฉลย ครับ แบบ5ฟันนำฟันที่อ่านได้ตัด ทำกุญแจไขสวิตช์แม่ทดสอบได้ ก็ผ่าน วงเล็บ2วงเล็บ3ใช้ตัววัดฟัน Honda ฝึกอ่านฟันจากแม่กุญแจ3แม่ ก็คือ เป็นแม่8ฟัน ที่มีความยาวขึ้นจาก5ฟันเป็น3ฟันเมื่อ ฝึกอ่านได้ก็ผ่านวงเล็บ3การใช้ตัววัดฟันวัดแม่กุญแจทดสอบ แล้วตัด ไขกุญแจได้วงเล็บ4ผ่าน ฝึก การฝังแม่เหล็กนิรภัยเพราะรถกุญแจรุ่นใหม่ๆมีนิรภัย ครับทั้งทำเพิ่มและหาย ก็5วงเล็บก็ทำอย่างเงี้ยทุกบทครับจนครบ เนี่ยครับอย่างรถยนต์ครับก็เหมือนกัน แล้วการเรียนการสอนไม่ใช่แค่เอาแม่กุญแจมา แล้วก็ ดูอย่างเดียวแม่กุญแจก็มีความหลากหลาย จะมีตำราเรียนครับจะย้อนกลับไปตรงนี้ครับมันจะมีรูปแบบแผนเป็นตำราเรียน เห็นไหมครับการเรียนการสอนของสถาบันคือจะต้อง มีแบบแผน มีกลุ่มสอนก็คือคลิปวิดีโอเหมือนผมพูดเนี่ย ถ่ายคลิปวิดีโอแต่ละบทเรียนให้ผู้เรียนไปทบทวนเมื่อเรียนจบ ครับ เพราะเมื่อเรียน 4-5 วันมันเป็นบทเรียนที่เร่ง ผู้เรียนก็ลืมก็กลับไปทบทวนดูคลิปที่ผมสอนทำความเข้าใจ ก่อนเปิดร้าน หรือเมื่อเปิดร้านมีงานมาไม่เข้าใจ ก็ดูคลิปวิดีโอครับ เนี่ยครับนี่คือรถเครื่องเนี่ยฝึกใช้กล้องส่องตัดฟันด้วยเพจครับ ตำราเรียนของเราย้อนกลับมานะครับต้องยก ส่วนที่เป็นส่วนดีก็คือคำของช่างบุญส่ง Master Page by บุญส่ง เราใช้ตำราเรียนอันนี้สอนนะครับเล่มนี้เพราะเราจัดทำเสร็จ สถาบันเราเป็นตัวแทนจำหน่ายทุก อุปกรณ์การทำกุญแจของ พี่บุญส่งนะครับเพราะฉะนั้นเราจึงทำรูปแบบการสอนมาตรฐาน ควบคู่กับอุปกรณ์การทำกุญแจที่มาตรฐาน ฝีมือคนไทยครับมีตัววัดฟันเห็นไหมครับ เราไม่ต้อง เพ่งใช้สายตามากเราทำกุญแจไปอายุยังน้อยกว่าจะอายุมากๆสายตาก็พังถ้าเราใช้สายตาเยอะนะครับสามารถวัดฟันได้ นี่การเรียนการสอนของสถาบันจะมีรูปแบบ เป็นยามาฮ่าเป็นรถยนต์ เนี่ยครับ จะบอกรายละเอียดรถรุ่นนี้มีฟันลึกกี่ระดับอะไรอย่างเงี้ยครับ นี่คือรูปแบบการเรียนการสอนของสถาบัน อีกส่วนหนึ่งที่สำคัญสุด บทเรียนที่ 17 ถึง 20 เป็นล่องเลื้อย สถาบันเราเป็นที่เดียวในไทยที่ให้ผู้เรียนทุกคน ต้องทำกุญแจจากกุญแจล่องเลื้อย ก็คือแม่กุญแจหนึ่งแม่ อย่างเงี้ยครับสามารถทำกุญแจอันนี้ไม่ใช่เลื้อยนะครับยกตัวอย่างก็คือถ้าเป็นล่องเลื้อยผู้เรียนจะสามารถทำกุญแจล่องเลื้อยไขประตูไขสวิตช์โดยไม่รื้อน็อต แม้แต่ตัวเดียวในกุญแจล่องเลื้อยและทำกุญแจจริงครับ ไขให้ลูกค้าได้เนี่ยครับเนี่ยก็คือจะต้องทำลูกอย่างนี้ จากแม่กุญแจเปล่าๆซึ่งไม่มีทำกุญแจไขได้ถือว่าผ่านครับ นั่นนะครับ เพราะฉะนั้นการเรียนการสอนหรือการจะตัดสินใจเรียนที่ไหน มันก็ขึ้นอยู่กับผู้เรียนครับ นึกถึง ผลประโยชน์ก่อนจ่ายเงินเรียนที่ไหน หาข้อมูลให้ถี่ถ้วนครับเพราะ พอจ่ายเงินแล้ว ไม่ได้เป็นตามที่ต้องการก็มันเปิดร้านไม่ได้ครับถ้าทำไม่เป็นจะเปิดได้อย่างไร สนใจเรียนก็โทร 0837013133 ครับสวัสดีครับ